บทที่สอง หลวงชำนาญนิตินัยย้อนถาม พร้อมกับมองดูเด็กสาว เจ้าของเครื่องแต่งกายอันรุงรัง รุ่มร่าม และมอมแมมนั้น อย่างเอ็นดูสงสาร ดุจดาวเอียงคอ ทำท่าคิดคำนึงอยู่อึดใจหนึ่ง ในที่สุดเธอก็ตอบคุณลุงหลวงของเธอเสียงหนักแน่นด้วยความมั่นใจว่า ดาวคิดว่าดาวจำคุณพงษ์พิษณุได้ ถึงแม้ว่าเธอจากทัพเทวาไปนั้น ดาวจะยังตัวเล็กอยู่ก็ตาม แต่ดาวก็ได้แลเห็นรูปถ่ายของเธออยู่ทุกวัน ดาวต้องจำคุณพงษ์พิษณุได้แน่ค่ะ คุณลุงหลวง หลวงชำนาญหัวเราะชอบใจ พลางยกมือขึ้นตบศีรษะของดุจดาวเบาๆอย่างปราณี ดาวลืมไปแล้วกระมัง ว่ารูปถ่ายเหล่านั้น คุณพงษ์พิษณุถ่ายไว้เมื่อเธอยังเด็กอยู่ ครั้งสุดท้ายดูเหมือนเมื่ออายุ15 ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ อายุของเธอคง 27-28 แล้ว ตอนท้ายเสียงของทนายประจำตระกูลเทวัน เบา แผ่ว ดาวคิดว่าคุณพงษ์พิษณุ เธอต้องยังมีชีวิตอยู่ค่ะ และวันหนึ่งเธอจะต้องกลับมาที่ทัพเทวาของเธอ ดุจดาวดวงจินดาพูดอย่างมั่นใจ ซึ่งทำให้สุภาพบุรุษสูงอายุส่ายหน้าช้าๆ ใบหน้าสลด แววตาหม่นหมอง และตัดบทเสียว่า เอ ลุงต้องไปเสียทีละ ป่านนี้คุณพริมท่านบ่นแย่แล้ว ดาวล่ะ กำลังทำอะไรอยู่ เก็บใบไม้แห้งค่ะ เอ๊ะ พวกคนทำสวนผู้ชายตั้งหลายคน ทำไมไม่ทำ มันเป็นหน้าที่ของเขาไม่ใช่หรือ คุณหลวงถามอย่างสงสัย ใช่ค่ะ แต่อะไร ลองบอกลุงสิ แต่คุณวรรณทิพย์ เธอใช้ให้ดาวมาทำแทนค่ะ เธอบอกว่าถ้าดาวอยู่เฉยๆ อีกหน่อยดาวจะเป็นง่อยตาย ความจริงดาวไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกค่ะ คุณลุงหลวง ลองถามป้าแชล่มดูสิคะ เธออ้างอิงพยาน ความบีบคั้นที่ได้รับทั้งทางกายและใจ ทำให้เสียงของเด็กสาวเครือ น้ำตาคลอ ดาวพูดอะไร ลุงเชื่อดาวทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรลุงจะต้องไปถามคนนั้นคนนี้ อ้อ บางทีพรุ่งนี้ลุงจะหาเสื้อผ้าสวยๆมาฝากดาวสัก 2-3 ชุด คำพูดของหลวงชำนาญนิตินัยประโยคนี้ เป็นต้นเหตุให้ดวงตาคู่กว้างใหญ่ ซึ่งเป็นประกายงดงาม ประหลาดล้ำ ดังดวงดาวสมชื่อของดุจดาวนั้น เบิกโตอย่างตื่นเต้นดีใจ เธอประนมมือขึ้นไหว้คุณหลวงด้วยกริยาอันแช่มช้อย น่ารัก ดาวกราบขอบพระคุณคุณหลวงค่ะ ที่เชื่อดาวและจะซื้อเสื้อผ้าให้ดาวด้วย ดาวอยากได้สีอะไรบ้างล่ะ ลองบอกลุงสิ คุณหลวงถามอย่างปราณี สีอะไรก็ได้ค่ะ ดาวชอบทั้งนั้น เพราะมันคงใหม่และสวยนะคะ คุณลุงหลวงขา เด็กสาวถามเสียงใส หลวงชำนาญพยักหน้ารับ และมองดูความตื่นเต้นดีใจของดุจดาว อย่างเวทนาก่อนที่จะเดินผ่าไปจากเธอ พอคุณหลวงเดินไปแล้ว เด็กสาวก็ลงมือทำงานของเธอต่อไป และเมื่อเก็บกวาดใบไม้แห้งได้กองใหญ่ เธอก็จัดแจงจุดไฟเผาใบไม้เหล่านั้น ดุจดาวทรุดลงนั่งบนขอนไม้ใหญ่ มองดูเปลวไฟและควัน ซึ่งลอยขึ้นสูงอย่างเลื่อนลอย ใบหน้างดงามน่ารักที่ถูกปิดบังด้วยความมอมแมมนั้น เศร้าหมอง เมื่อหวนนึกถึงความไร้ญาติขาดมิตรของเธอ ดุจดาวจำได้รางเลือนว่า เมื่อสิ้นพ่อ เธอก็กลายเป็นเด็กหญิงอนาถา และผู้ที่พาเธอมาสู่ทัพเทวาแห่งนี้ ก็คือคุณพงษ์พิษณุ แต่เขาพามาเธอมาอยู่ทัพเทวาของเขาได้เพียงเดือนเดียว เขาก็หายสาบสูญไปจากทัพเทวา อย่างแปลกประหลาด ลึกลับ ป้าแชล่มเล่าให้เธอฟังว่า เมื่อเขาหายไป เธอร้องไห้หาคุณตลอดคืน เพราะก่อนนอนเขาเคยไปเล่านิทานให้เธอฟัง ต่อมาถึงจะไม่มีพงษ์พิษณุ แต่เธอก็ได้รับความเมตตาปราณีจากพระยาพิทักษ์ภูเบศรบิดาของเขา แต่แล้วท่านก็ต้องจากเธอไปอีก ตั้งแต่เธออายุได้เพียง7 ปี นับตั้งแต่นั้นมาทางชีวิตของเธอจึงมีแต่ความมืดมน แม้นคุณพริมจะเอ็นดูเธอไม่น้อยก็ตาม แต่ความกระทบกระเทือนทางประสาทด้วยเรื่องการสูญหายของหลานชายคนโปรดทำให้คุณพริมไม่เอาใจใส่กับผู้ใดนัก นอกจากเรื่องซึ่งเกี่ยวกับพงษ์พิษณุและทัพเทวา คุณพงษ์พิษณุเจ้าขา ดาวอยากให้คุณกลับมาที่ทัพเทวา เพื่อเป็นมิ่งขวัญ เพื่อคุ้มครองดาว ดุจดาว ซึ่งคุณพงษ์พิษณุเมตตา ดาวคิดถึงคุณเหลือเกินเจ้าค่ะ ดาวอยากให้คุณกลับมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงคุ้มครองคุณนุของดาวด้วย โปรดดลใจให้เธอกลับมาทัพเทวา ก่อนที่ทัพเทวาจะตกไปเป็นสมบัติของผู้อื่นด้วยเถิดเจ้าค่ะ ดุจดาว เด็กสาวกำพร้าผู้น่าสงสาร ได้เฝ้าวิงวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดลใจพงษ์พิษณุเทวัน ให้กลับมาปรากฏตัวยังทัพเทวาของเขา ก่อนที่ทัพเทวาจะตกไปเป็นสมบัติของอดิเทพ น้องชายต่างมารดา หลวงชำนาญนิตินัยเป็นฝ่ายยกมือขึ้นทำความเคารพสตรีสูงอายุร่างบอบบางซึ่งนั่งอยู่บนตั่งมุกเตี้ยๆนั้นก่อนพลางทรุดตัวลงนั่งบนพรมเปอร์เซียผืนใหญ่ ซึ่งปูอยู่เต็มห้องนั้น อ้อคุณหลวงมาพอดี สุภาพสตรีเจ้าของร่างบอบบาง และบอกความเป็นผู้ดีเอ่ยทักทายอย่างยินดี พร้อมกับยกมือขึ้นรับไหว้ ต่อจากนั้นก็เลื่อนกายลงมานั่งเบื้องล่างระดับเดียวกันกับผู้เป็นแขก เป็นการให้เกียรติโดยไม่ลืมที่จะหยิบหมอนขวานใบใหญ่มาอิง เชิญคุณพริมนั่งตามสบายเถิดครับไม่ต้องเกรงผม คุณหลวงรีบบอกอย่างนอบน้อม ไม่เป็นไรหรอกนั่งอย่างนี้แหละจะได้คุยกันถนัดหน่อย คุณหลวงดื่มอะไรเย็นๆเสียก่อนสิประเดี๋ยวค่อยคุยกัน คุณพริมบอกเมื่อเด็กรับใช้นำแก้วน้ำผลไม้คั้นใส่ถาดเงินมาวางไว้เบื้องหน้าของหลวงชำนาญ เด็กโทรไปบอกว่าคุณพริมมีธุระสำคัญกับผม ถูกแล้วจ้ะ ฉันมีธุระสำคัญกับคุณหลวง นางสาวเทวันผู้สูงอายุก้มศีรษะรับด้วยทั้งท่วงท่าอันสง่างาม ความวิตกทุกข์ร้อนปรากฏบนใบหน้ารูปไข่ ซึ่งครั้งหนึ่งคงจะมีความงดงามอย่างยากที่จะมีผู้ใดมาเทียบเคียงได้ คงเป็นเรื่องคุณพงษ์พิษณุกระมังครับ คุณหลวงถามไม่สู้เต็มเสียงนัก ใช่ เรื่องของคุณพงษ์พิษณุหลานของฉัน คุณพริมรับคำด้วยเสียงแผ่วเศร้า แล้วก็ย้อนถามทนายประจำตระกูลเทวันของท่านว่า คุณหลวงทราบแล้วไม่ใช่หรือจ๊ะ ว่าอีก6 เดือนก่อนที่จะครบ ที่เจ้าคุณพี่ท่านสิ้นได้10 ปีพอดี ทราบครับ นั่นสิ ฉันก็คิดว่าคุณหลวงต้องทราบเพราะในระหว่าง6 เดือนนี้หากคุณพงษ์พิษณุไม่กลับมาทับเทวา ก็จะต้องเป็นของตาอดิเทพตามพินัยกรรมที่บ่งไว้ ครับผม แต่ฉันไม่ต้องการเช่นนั้นถึงแม้อดิเทพจะเป็นหลานของฉันเช่นเดียวกับพงษ์พิษณุก็ตาม ทั้งนี้ก็เพราะฉันเกลียดความเป็นไพร่ของแม่ลำดวนและนางเด็กวรรณทิพย์ลูกสาวของเขาฉันรักอดิเทพมากกว่านี้และคงจะยินดีที่เขาได้เป็นเจ้าของทัพเทวาแทนพงษ์พิษณุของฉัน หากอดิเทพไม่ได้มีแม่อย่างลำดวนและมีพี่สาวอย่างวรรณทิพย์ คุณพริมพูดถึงคุณนายลำดวนผู้มีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้และวรรณทิพย์อย่างชิงชัง ซึ่งคุณหลวงเองก็มิได้ตำหนิคุณพริมว่าลำเอียงหรือเย่อหยิ่งไวยศจนเกินไป ด้วยตนรู้จัก คุณนายลำดวนอนุภรรยาคนโปรดของพญาพิทักษ์ภูเบศรและวรรณทิพย์ธิดาที่ติดหล่อนมาเป็นอย่างดีเช่นเดียวกับคุณพริม ฉันอยากให้คุณหลวงช่วยฉัน สุภาพสตรีสูงอายุกล่าวขึ้นอีก ผมยินดีรับใช้คุณพริมทุกอย่างครับ ขอบใจคุณหลวงมาก ฉันอยากให้คุณหลวงออกติดตามสืบเสาะหาหลานนุของฉันอีกสักครั้ง และการสืบหาครั้งนี้ขอให้เป็นไปอย่างเงียบๆไม่ต้องให้ใครรู้หากจะต้องเสียเงินทองสักเท่าไหร่ฉันก็ยอม คุณหลวงจัดการจ้างพวกนักสืบ เขาช่วยด้วยดีกระมัง คุณพิมพ์ถามเป็นเชิงปรึกษาในตอนท้าย ครับ และผมจะลองคิดดูว่าจะจัดการอย่างไรจึงจะดี หลวงชำนาญนิตินัยพูดอย่างตรีตอง เดี๋ยวเด้อ รถขายหอมแดงผ่าน <laughs> ครับ แล้วผมจะลองคิดดูว่าจะจัดการอย่างไรจึงจะดี หลวงชำนาญนิตินัยพูดอย่างตรีตรอง แม้จะรู้สึกท้อแท้ใจต่อการสืบหาเทวันผู้สูญหาย คุณหลวงก็ไม่กล้าแสดงกิริยาอะไรออกมาด้วยเกรงว่าคุณพริมจะเสียกำลังใจ คุณหลวงต้องช่วยฉันเพราะมันเท่ากับคุณหลวงช่วยหลาน เพราะมันเท่ากับคุณหลวงช่วยหลานนุ คุณพงษ์พิษณุของคุณหลวงและทุกชีวิตที่พึ่งใบบุญอยู่ในทัพเทวา ฉันรู้ว่าทุกคนจะหาความสงบสุขไม่ได้หากทัพเทวาตกเป็นของอดิเทพ เด็กคนนั้นอ่อนแอและมักเป็นขี้ผึ้งลนไฟให้แม่ของเขาปั้นเสมอ ในที่สุดมันก็คงไม่ผิดอะไรกับวานอนได้แก้วอันล้ำค่าไป ครับ ผมจะพยายามสุดความสามารถเพื่อค้นหาตัวคุณพงษ์พิษณุ คุณหลวงพยายามให้กำลังใจคู่สนทนา ฉันคงจะนอนตาหลับและตายอย่างเป็นสุขหากหลานนุกลับมาทันเวลาและได้ดูแลรักษาทัพเทวาแทนเจ้าคุณพ่อของเขาต่อไป เพราะฉันมั่นใจว่าหลานนุเท่านั้นที่จะรักษาทัพเทวาให้ดำรงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน พูดจบท่านก็หลับตาลงคล้ายเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียหัวใจ คุณพริม พยายามทำใจให้สบายเถิดครับ ทุกอย่างเป็นธุระของผมเอง คุณหลวงพูดเสียงหนักแน่น ฉันขอบใจคุณหลวงอีกครั้ง ค่าใช้จ่ายในการสืบหาตัวคุณพงษ์พิษณุในครั้งนี้ เบิกที่เป็นของฉันนะคุณหลวง เสียเท่าไหร่ก็เสียไปเถิด และฉันควรมีรางวัลพิเศษ แก่ผู้ที่พบหลานนุ บางทีเงินของฉันอาจทำให้ได้หลานคืนมาก็ได้ แววตาของสุภาพสตรีสูงอายุเป็นประกายด้วยความหวัง เมื่อลืมตาขึ้นมองดูทนายผู้ภักดีของตระกูล ทั้งนี้เพราะเสียงพูดที่หนักแน่นของคุณหลวง เมื่อยามตอบรับรองนั่นเอง หลังจากที่ได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงชำนาญนิตินัยก็อำลาคุณพริมกลับ และพอคุณหลวงเดินตามระเบียงตึก เพื่อลงทางบันไดหลัง เป็นการหลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้ใดอีกนั้น เด็กรับใช้คนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะคอยยืนดักอยู่ ได้ย่อกายรายงานอย่างนอบน้อมว่า คุณหญิงท่านให้มาเชิญไปที่ห้องรับแขกก่อนค่ะ คุณหญิงไหนกัน หลวงชำนาญถามอย่างสงสัย ครั้นแล้วก็ต้องหัวเราะ ในลำคออย่างขบขันปนสังเวช เมื่อได้ยินเด็กผู้นั้นตอบว่า คุณหญิงลำดวนค่ะ อ๋อ นึกว่าคุณหญิงที่ไหนเสียอีก อ้าว หนู ช่วยนำฉันไปหาคุณหญิงของหนูด้วยสิ คุณหลวงพูดยิ้มยิ้ม และเดินตามเด็กรับใช้แปลกหน้าผู้นั้นไป คุณหลวงรู้ดีว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นเด็กของคุณนายลำดวน จึงได้เรียกหล่อนว่าคุณหญิงตามคำสอน เพราะพวกคนใช้เก่าแก่ ตลอดจนพวกลูกหลานของคุณเหล่านั้น ไม่มีใครเรียกคุณนายลำดวนว่าคุณหญิงด้วย ทุกคนถือว่าคุณหญิงพิทักษ์ภูเบศรมีเพียงคนเดียว คุณหญิงกลิ่นจันทร์มารดาของพงษ์พิษณุ หลวงชำนาญนิตินัยลอบกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เมื่อก้าวเข้าไปในห้องรับแขกอันงดงามของทัพเทวา และพบว่าคุณนายลำดวนกับธิดาของหล่อนกำลังวางท่าเป็นสง่าอยู่บนโซฟาตัวงาม ราคาแพงลิบลิ่ว เชิญคุณหลวงนั่งก่อนสิคะ คุณนายลำดวนพยายามเชื้อเชิญเสียงอ่อนหวาน แม้จะรู้สึกขุ่นเคือง แม้จะรู้สึกขุ่นในใจความ มือแข็งของคุณหลวงอยู่บ้างก็ตาม อีตาหลวงนี่อีกคน เป็นขี้ข้าของท่านเจ้าคุณแท้ๆ ดูหรือมาจองหองกับเมียเจ้านายของตัวเองได้ ขอผัดให้ทัพเทวาเป็นของคุณอดิเทพก่อนเถอะ จะให้คลานเข้ามากราบคุณหญิงลำดวนตั้งแต่ประตูทีเดียว หล่อนแอบคิดผูกพยาบาทอยู่ในใจ ขอบคุณครับ คุณหลวงกล่าวขอบคุณอนุภรรยาของท่านเจ้าคุณผู้เป็นนาย พร้อมกับทรุดตัวลงนั่งตามคำเชิญ โดยอดชำเลืองดูวรรณทิพย์ซึ่งแต่งตัวอยู่อย่างงดงาม ราวกับจะออกไปงานสำคัญที่ไหนสักแห่งไม่ได้ ด้วยรู้สึกนึกขวางท่าทางปั้นปึ่ง ราวกับนางพญาของเจ้าหล่อน ดิฉันต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่ให้เด็กไปเชิญคุณหลวงมาทำให้คุณหลวงต้องเสียเวลา คุณนายพยายามใช้ผักชีโรยหน้า ไม่เป็นไรครับ คุณหลวงตอบเสียงเรียบ แม่วันจ๊ะ ลูกช่วยไปบอกเด็กรับใช้ให้แม่ด้วยสิว่า คุณหญิงให้หาน้ำมารับแขก หล่อนหันไปบอกธิดาสุดสวัสดอย่างอ่อนหวาน และคำว่าคุณหญิงของหล่อนนั้นทำให้คุณหลวงต้องกลั้นหัวเราะไว้จนสุดความสามารถ แหม วันเบื่อนางเด็กพวกนี้ซะจริง แขกไปใครมาอย่างเงี้ย ไม่มีออกมาดูแล ดีแต่กินกับนอนเท่านั้น วรรณทิพย์บ่นเสียงแหลม ทั้งขยับกายอย่างเบื่อหน่าย เกียจคร้าน ไม่ต้องหรอกครับ ผมเรียบร้อยมาแล้วจากคุณพริม หลวงชำนาญรีบบอกปัด เพราะรู้สึกเบื่อที่จะแลเห็นหน้าเงางอนจนเกินงามของนางสาวธูปหอม พร้อมกันคุณหลวงก็ได้เอ่ยถามถึงคุณนายลำดวนขึ้นว่า คุณลำดวนคงจะมีธุระอะไรกับผมกระมังครับ มีค่ะ หล่อนตอบสั้นๆ เพราะรู้สึกว่าไม่พอใจคำว่าคุณลำดวน เรื่องอะไรไม่ทราบครับ สตรีสูงอายุผู้เห่อยศและโลภสมบัติขยับกายตั้งตรง พลางพูดด้วยวาจาที่วางเขื่องว่า ดิฉันอยากให้คุณหลวงช่วยสอบดูว่า เดี๋ยวนี้เงินในธนาคารตลอดจนทรัพย์สินทั้งหมดของเทวันมีอยู่เท่าไหร่คะ ถ้าคุณหลวงทำรายละเอียดส่งมาให้ดิฉันด้วยก็จะดีไม่น้อย เอ๊ะ คุณนายต้องการทราบไปทำไมกันครับ ทนายชราทำเป็นไม่เข้าใจ ดิฉันอยากทราบเพื่อจะได้บอกคุณอดิเทพให้ทราบนะสิคะว่า เธอมีอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง หล่อนเชิดหน้าตอบ เอ ผมคิดว่าคุณลำดวนทราบดีแล้วนี่นะครับ ว่าทรัพย์สินของคุณอดิเทพมีอะไรบ้าง คุณพงษ์พิษณุมีอะไรบ้าง คุณหลวงใบหน้าเคร่งเมื่อพูด โอ้ย ดิฉันทราบดีค่ะ และมั่นใจด้วยว่าทรัพย์สินทั้งหมดจะต้องเป็นของคุณอดิเทพของฉัน คุณหลวงลืมไปแล้วกระมังคะ ว่าท่านเจ้าคุณสิ้นบุญครบ10 ปีเต็มแล้ว หล่อนถามเสียงเยาะ ใบหน้าของหลวงชำนาญนิตินัยจึงแดงระเรื่อด้วยความโกรธ พร้อมกันนี้คุณหลวงก็ย้อนถามด้วยน้ำเสียงไม่แพ้กันว่า แต่ก็ยังไม่ครบไม่ใช่หรอครับ คุณลำดวน ค่ะ ยังไม่ครบ แต่อีก6 เดือนเท่านั้น6 เดือน ไม่นานหรอกค่ะคุณหลวง ครับ ไม่นานนักสำหรับการกลับมาทัพเทวาของคุณพงษ์พิษณุ คุณหลวงเน้นเสียงตอบ จนสตรีสองแม่ลูกรู้สึกสะดุ้งสะเทือนในใจ แม้ตนจะมีความมั่นใจว่าพงษ์พิษณุไม่มีวันที่จะกลับมาที่ทัพเทวาอีกก็ตาม เธอจะมาเมื่อไหร่คะ ดิฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับให้เต็มที่ คุณนายลำดวนถามอย่างเยาะเย้ยวรรณทิพย์หัวเราะเสียงแหลมเพื่อช่วยเสริมคำพูดของมารดาของเธอว่า จริงสิคะ วันเองก็อยากจะได้แลเห็นหน้าท่านเจ้าของทัพเทวาที่วันอาศัยอยู่เหลือเกิน ยังไงยังไงก็จะได้ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่าน คุณหลวงผู้ภักดีต่อเทวันพยายามข่มความโกรธ ความขุ่นเคืองทั้งหมดไว้ ด้วยการหัวเราะกับคำเยาะเย้ยท้าทายของคุณนายลำดวนกับวรรณทิพย์ คุณลำดวนกับคุณวรรณทิพย์คงไม่ผิดหวังหรอกครับ สุภาพบุรุษสูงอายุพูดเป็นปริศนา แล้วก็เอ่ยคำลาในประโยคต่อมาว่า ขอโทษ ผมเห็นจะต้องลาคุณลำดวนกลับเสียที นี่เพิ่งนึกได้คือว่าผมมีนัด กล่าวจบ คุณหลวงก็รีบเดินออกไปจากห้องนั้น โดยไม่ยอมฟังคำทักท้วงหน่วงเหนี่ยวไว้ เพื่อผลประโยชน์บางประการของคุณนายลำดวน เฮ้ย แม่ตั้งใจไว้แล้วทีเดียว ว่าจะทำญาติดีกับตาหลวงนี่ แต่มันก็อดใจไว้ไม่ได้ เมื่อตาหลวงมาทำยกย่องเทิดทูนพ่อพงคุณพงพิษณุนั่น คุณนายพูดกับธิดาของหล่อน เมื่อหลวงชำนาญพ้นออกไปจากห้องนั้นนานพอสมควร วันเองก็อดไม่ได้ วันอยากจะให้เวลามันผ่านไปเร็วๆนัก จะได้หัวเราะตะแก่นี้ให้สะใจ แต่คุณแม่มั่นใจเหรอคะว่า คุณพงษ์พิษณุจะไม่มาปรากฏตัวแน่ แน่ใจสิจ๊ะ แม่วันของแม่ มารดาตอบด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ถ้าเช่นนั้นวันก็สบายใจค่ะ เพราะมั่นใจได้ว่าวันคือพี่สาวคนเดียวของเจ้าของทัพเทวา และเครื่องเพชรประจำตระกูลเทวัน ต้องเป็นของวันใช่ไหมคะ คุณแม่ขา เธอฉอเลาะในประโยคท้าย ถูกแล้วจ้ะ ลูกรักของแม่ สตรีทั้งสองเฝ้าเพ้อฝันกันอย่างมีความสุข เพราะคำพูดที่บอกความมีชัยเยาะเย้ยท้าทายของคุณนายลำดวนเทวัญ กับวรรณทิพย์ผู้เป็นธิดาทำให้หลวงชำนาญนิตินัยคิดที่จะค้นหาตัวพงษ์พิษณุเทวัญให้มาปรากฏตัวในทัพเทวาให้ได้ตามที่พินัยกรรมบ่งไว้เพื่อดูน้ำหน้าของสองแม่ลูกนั่น และช่วยให้คุณพริมผู้น่าสงสารสมหวัง แต่คุณหลวงจะไปตามหาคุณพงษ์พิษณุได้ที่ไหน ระยะ10 กว่าปียังตามหาไม่พบ ระยะ6 เดือนนี้จะพบได้อย่างไร แม้จะเต็มไปด้วยความท้อแท้ในใจ บางครั้งแต่ความขัดเคืองของสองแม่ลูกและแรงใจแห่งความภักดีต่อเทวัญ ความคิดอย่างหนึ่งจึงแล่นขึ้นสู่สมองของทนายชรา ดังนั้นหนังสือพิมพ์ทุกชนิดและทุกฉบับจึงมีข้อความประกาศว่า มีเงินเดือนสำหรับชายหนุ่มวัยไม่เกิน30 ปีรอท่านอยู่หลายตำแหน่ง ติดต่อได้ที่สำนักงานทนายความพรชัย 3 แยก คุณหลวงฉลาดพอที่จะไม่ใช้สำนักงานของตนและที่บ้านเป็นสถานที่ติดต่อด้วยเกรงว่าหากคุณนายลำดวนอดิเทพ หรือดังนั้น หากคุณนายลำดวนหรือวรรณทิพย์ก็ตามอ่านพบข้อความเหล่านี้เข้า อาจบังเกิดความสงสัย ดังนั้นคุณหลวงจึงใช้สำนักงานของบุตรชายของสหายเป็นศูนย์กลางติดต่อแทน คำประกาศนี้ทำให้หลวงชำนาญได้ต้อนรับชายหนุ่มวันละหลายสิบคน และบางคนคุณหลวงก็ได้มอบหน้าที่นี้ให้เป็นนักสืบจำเป็นแก่เขา สุภาพบุรุษสูงอายุขยับกายลุกขึ้นอย่างเมื่อยขบ เมื่อเด็กรับใช้รุ่นหนุ่มมารายงานว่ามีแขกมารออยู่ในห้องรับแขก และพอคุณหลวงก้าวเข้าไปในห้องนั้นคุณหลวงก็ต้องตกตะลึงงัน ดวงตาเบิกโพลงเมื่อแขกผู้นั้นเงยหน้าขึ้นจากหนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านอยู่ จบบทที่2